ง ไม่รู้ว่าจะทำต่อไหมบ้านสาม ไม่รู้ว่าจะทำอันนี้บ้านสามก็ไลฟ์อยู่นี่แต่ไลฟ์3 ชั่วโมงก็จะลง หลักกิโลบ่ขึ้นไหม ก็เลยขาดละได้บ้านสามหลักกิโลไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวดูไปก่อน ดูไปอาทิตย์นี้ก่อนว่าถ้าหลักกิโลบ่ขึ้นอีหลียานได้เซาเฮ็ดอยู่ <laughs> เอาแค่สองบ้านก็พอ เพราะว่าสองบ้านก็ให้เวลาบ่ค่อยเต็มที่ค่ะแม่ปอง ไม่ได้ไปดูไลฟ์สดแม่ปอง แต่ก็ไม่ได้เข้าไปแม่ปอง แต่ก็ไปกดไลค์ให้เฉยๆยากแม่หน่อยก็ยากช่วงนี้ ตั้งแต่พี่แก้วเสียก็เลยเงียบไปอ้าวเหรอ อ๋อ เหรอ ยังค่ะยายหน่อยเพิ่งจะครึ่งค่ะ โอ้เดี๋ยวเดือนนี้เอาให้มันได้นะยายปอง เดือนนี้เอา ยืมโทรศัพท์มาไลฟ์สดหน่อยค่ะพี่หน่อย <laughs> มาเด้อมาเด้อมายืมจะเอาโทรศัพท์ให้ไลฟ์สด ไม่โทรศัพท์เครื่องนี้ไลฟ์สดหน้าสวยๆไม่มีแอปนะยายแดงมันเป็นกล้องของมันเลยเด้ทุกคน โทรศัพท์เครื่องนี้ยายหน่อยซื้อมาประมาณ13,000ไม่ได้ใช้แอปอะไรนะทุกคนมันเป็นกล้องสดเลย นี่แหละโทรศัพท์ มันก็ดีตรงนี้แหละโทรศัพท์ ดีอีหลีโทรศัพท์ ไม่ได้ใช้แอป ไม่ได้ใช้อะไรของ Apple มันก็เลยสวยถ่ายรูปก็ยังสวยเลย นี่แหละเขาว่าโทรศัพท์เป็นน้ำยี่ห้อเนาะ อ้าวยายนวลจันทร์บ้านนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายนวลจันทร์เดี๋ยวเสร็จไปแจให้ยายนวลจันทร์ก่อน ป้าดยายนวลจันทร์ ยายหน่อย แม่ยายหน่อยจัดหนัก <laughs> พี่นวลสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะยายนวลจันทร์มาส่งกำลังใจยายหน่อยขอบคุณนะคะแม่ยายหน่อยจัดหนัก ตัวเองเชื่อไหมว่า ได้ข่าวว่าปังตลอดเนาะจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่นวลขอบคุณนะคะก็ไปเรื่อยๆค่ะแม่นวล <laughs> ก็ไปเรื่อยๆค่ะแม่นวล ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ <coughs> พูดถึงเรื่องโทรศัพท์เนาะยี่ห้อนี้นั่น คือ สวยจริงๆไม่ได้มีแอปไม่ได้มีอะไรเลยไลฟ์สดโอเคอยู่ยายแดงไปซื้อเด้อ <coughs> สวัสดีจ้ายายแดงคนสวยและเก่ง จริงๆทุกคนพี่หน่อยยี่ห้ออะไรบอกเลยซื้อ Apple เด้อ Apple Apple Love 7ค่ะ โทรศัพท์ยายหน่อยคือ Apple เด้อไปซื้อเลยสวยจริงๆทุกคน ไม่ได้ใช้แอปไม่ได้ใช้อะไรเลย สวยมากเลย แต่ยี่ห้ออื่นยายหน่อยเคยใช้แล้วมันไม่สวยไหมทุกคนเชื่อไหมว่าถ้ามันสวยเนาะ คนมามองเราเขาก็ชื่นชมเราป้าดยายอันนี้มางามแท้ คนชมมีความสุขมากเลยนะเพื่อนๆ ถึงเราจะรู้ว่าเราไม่สวยแต่ถ้าคนชมว่าสวยเราก็มีความสุข <laughs> สวยค่ะแต่สวยไม่ส่าง <laughs> น้องกวางไปหรือยังน้องกวางไปหรือยัง น้องกวางไปหรือยัง อันยายแดงบ้านสามข่อยน่ะนะสิเว้าสู่ฟัง หลักกิโลบ่ขึ้นมา2 มื้อแล้ว หลักกิโลไม่ขึ้นมา2 วันแล้วข่อยเลยเมื่อยแม่ยายแดงข่อยก็เลยบ่เฮ็ดถึงข่อยบ่ค่อยสำบาย ทุกคนเชื่อไหมว่าบ้านสามยายหน่อยป่วยแล้ว2 ครั้ง <laughs> ป่วยบ่ป่วยจนไปตัดผม ป่วยไม่ป่วยจนไปตัดผมน้องกวาง น้องกวางมาจอดให้ยายหน่อยนะจอดให้บ้านไหน บ้านสามอันนี้บ้านสามยายหน่อยก็ไลฟ์อยู่ขอบคุณนะคะแม่ปองแต่บ้านแม่หน่อยไม่แน่ใจว่าจะทำต่อไหมเพราะว่าด้วยสุขภาพด้วยตอนนี้ พี่หน่อยน้องขอตัวไปจ่ายค่าไฟค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะยายแดงขอให้ปังๆนะคะขอให้ปังๆนะคะ คือเหนื่อยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วบ้านสามอันนี้คือบ้านสองเหนื่อยแล้ว คือบางครั้งเราทำให้เต็มที่กับทุกบ้านเนาะ สวัสดีค่ะแม่ปองยายนวลจันทร์บ้านนาชาแน่สวัสดีค่ะแม่ปองคือทุกคนเชื่อไหมว่า คือถ้าเราเต็มที่ กับอะไรแล้วผลออกมามันก็จะดี ถ้าเราเต็มที่อาซาโซเลอ8ค่ะถ้าเราเต็มที่กับอะไรแล้ว สิ่งนั้นออกมามันก็จะได้ผลดี เพอเอิญตอนนี้แม่หน่อยทำบ้าน คือไม่เต็มที่กับบ้านหนึ่งไม่บ้านสอง ผลประกอบการออกมาก็เลยไม่เท่าไหร่ ถามว่าเหนื่อยไหมตอนนี้เหนื่อยกับบ้านสามเพราะว่าหลักกิโลไม่ขึ้น แต่ก็ไม่รู้เป็นอะไรแม่ให้กำลังใจจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโสพิตาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวใส่ปัจจัยให้โสพิตาก่อน ใส่ปัจจัยให้โสพิตาก่อน ถามว่ามันดีไหมมีหลายบ้านดีค่ะแต่เราเต็มที่กับทุกบ้าน เราไม่เต็มที่รู้แล้วว่าจุดบอดมันคืออะไร คือยายหน่อยก็พยายามสรร